ำกด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้เราจะมา พาชมบ้านนะครับ
บ้านใต้น้ำ
อ่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดอะไรคะพี่ปื้ม
ก็จุดเอ่อแบบส่องสว่างแสงนะนี่คือบ้านนี่คือห้องของผมครับ
พวกเราไม่ไม่ให้ดูทางเข้านะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวจะมา
โอเค แต่ว่าเราไม่ให้เราไม่ให้ดูทางเข้าแต่ว่าบ้านเราอยู่ใต้น้ำนะ อยู่ในเซิร์ฟคนอื่นอีกที
ห้องแรกก็จะ เอาเป็นห้อง ห้องเจ้าบ้านก่อนฮะ
ไปห้องพี่ปื้ม
ห้องเจ้าบ้านก่อนฮะ
อ้าวห้องบอลเหรอ
แล้วห้องสองนี่ก็เพชร ที่นอนใส่แผ่น กล่องดนตรีฮะ กล่องห้อง มี เตาโต๊ะคราฟนะครับ
ไปห้องอื่นพี่ปื้ม
ต่อไปห้องตากล้องฮะ ห้องตากล้อง เพราะว่าเขามาเป็นคนที่สองในบ้านนี้
ห้องตากล้องชื่ออาร์ม
ก็นี่ครับมันเนี่ยไงตากล้องอ่ะ
และนี่จะเป็นกิจกรรมทายคำถามของพวกเราเอง
แล้วในนี้นั่นก็คือห้องประชุม
ใช่ครับ
เข้าไปจะเป็นห้องประชุมนะ เดี๋ยวตากล้องพาขึ้นไปเอง นี่ห้องประชุม อย่าสั่น
อาจจะดูเละๆหน่อยนะฮะ
นั่งงง
เดี๋ยวพวกเราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงซ่อมแซม
เดี๋ยวเราจะมาทำเพิ่ม
ไปต่อห้องโอเคต่อเลยไป
ต่อไปก็ไปห้องพี่ปื้มนะฮะ ห้องคนที่
ไป
แป๊บแป๊บ
สาม
ห้องพี่ปื้ม
แป๊บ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 นึงแป๊บนึง
ห้องรอง ห้องรองผ่านนะ ต่อไปห้อง ห้องเลขา นี่นะครับห้อง
ไปห้องพี่ปื้มมาห้องพี่ปื้ม
ปื้ม ก็จะรู้สึกว่ามันจะ ใหญ่กว่าใครๆนะฮะ แต่พอดูภายในห้องของของเขาจริงๆนะฮะ ก็จะ แบบนี้ฮะ นี่ก็ อะไรก็ไม่รู้ นี่ก็คือที่รับแขกนะฮะ นี่คือแขกนะ
เข้าไปนั่งอะไรครับ นี่คือแค่ครับครับนะครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วออกมาออกมา
ต่อไปก็คือห้อง สวนฟาร์ม
นี้เป็นสวนดอกไม้ที่เราสร้าง
สวนฟาร์มนะครับเลย นี่ก็คือ
ทุกคนไปไป
เอาเฮ้ยเฮ้ยระวังดิ
ไปดูสวนไผ่อ่ะ ต้นไผ่อ่ะ
นี่ก็คือ สวนหุ่นเนเธอร์ บ้านปิติ ไม่รู้นะว่าจะไปทัวร์ดีเปล่า เข้าไปถึงครับ
ไปดีครับไปไปไปเลยไปบ้านก่อน
นี่คือบ้านปิติเป็นน้องของพี่ปื้ม
โอ้ยเปิดไม่เลย นี่นะฮะ บ้านของเขา
จะเห็นว่า
ดูแล้วก็หรูเท่า
จะเห็นว่าทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งหรู
ใช่ฮะ ต่อไปก็พวกเราจะไปชมสวนไผ่แล้วก็นอนด้วย
พาไปดูเมืองได้ไหมพาไปดูเมืองได้ไหม
พาไปดูสวนสวนไผ่ก่อน
แล้วพาไป
แล้วก็ดู Water Tower
ต่อ เฮ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วไปไปดูเมืองกันต่อไปดูเมือง
โอเค
มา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 ไปนะฮะสวนไผ่
มีคนโต้ไพ่เราอยู่
ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้เกียนไม่ใช่ไม่ใช่พี่เดียอ่าคือนี่คือห้องสวนไผ่
นี่คือตู้เย็นนะ
ตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ตอนแรกมันเป็นบ่อน้ำร้อนนะฮะ
เอาลงไปที่ต้นไผ่ดิ
ใครเอาไพ่ไปหมดเลย
ถาม ถามทุกคนได้เลยนะฮะ
นี่นะคะ
ตอนแรกมันเป็นบ่อน้ำร้อนนะฮะ
นี่นะครับ
แต่ตอนนี้พวกเราก็เปลี่ยนปรับแปลงกันมาแล้วนะฮะ จากบ่อน้ำร้อน
ใช่ ต่อไปไปดู
Water Tower
อ่า หรืออีกชื่อหนึ่งภาษาไทยคือชื่อผลิต
ก็เห็น
monster นั่นเอง ไปดูเร็วๆดิ
ก็รู้สึกว่าจะจะไม่ได้ผลอะไรเลยนะฮะ
ตากล้องพาขึ้นไปเองก็ได้
ตากล้องครับตากล้องเจ้าของเจ้าของบ้านฮะมี Enderman อยู่ข้างในตัวนึงฮะอยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน
พวกเราจะต้องไปฆ่ามันนะฮะ เพราะมันไม่เคยยอมตายสักที Enderman มันเป็นโรคขี้กลัวน้ำนะฮะ
นี่นะ นี่คืออีกชื่อหนึ่งคือชื่อผลิต monster
อะไร
เย้ฆ่ามัน
คือถ้า monster มาแล้วก็ไปฆ่าแล้วเราก็จะได้ของในตัวของมันเอง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่มันจะจมเอ้ยมันจะโดนกระบองเพชรจิ้มจิ้มตาย
ป้าต่อไปพี่ปื้มพี่ปื้มพาขึ้นไปชมเมืองไป
ไม่ไม่เราจะต้องพาไปชมเมือง ข้างบนนะฮะ ข้างบนดูแล้วท่านผู้ชมก็อาจจะด่าเลยนะฮะ
อันนี้คือ
เฮ้ยตัดคลิปเอ้ยตัดคลิปก่อนไปทางขึ้นกัน
อันนี้คือบ้านเราอยู่ใต้น้ำนะ
ไม่ใช่แบบตัดคลิปไปก่อนว่าเราให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนแล้วค่อยไอเนี้ยอะไรวะเล่นคลิปใหม่อ่ะตัดก่อนตัดก่อน
อ๋อให้ stop ไว้ก่อนใช่ ตอนนี้นะเราก็อยู่ข้างบนเมืองของเซิร์ฟนี้นะครับ พูดต่อดิ
เซิร์ฟนี้ เอ่อ
เซิร์ฟนี้ก็นี่ก็คือข้างบนบ้านของเรานะฮะ
นี่คือสภาพของ
เห็นไหมฮะ
ที่โดนเกลียน
บอกแล้วนะฮะภาพดูแล้วมันน่าทุเรศมากเลยฮะ
ผมมาเคลียร์กันนะครับเราจะเข้าเมืองกันไหมฮะพาเข้าเมืองไหมฮะ
ปาปาพาไปเข้าเมืองดีกว่า
ตามมาครับตามมา
พาไปชมเมืองของเรา เมื่อกี้เราได้พาไปชมบ้านแล้ว
พูดได้ไงว่าเมืองของเราเมืองของเขา
เออเมืองของเขา
เออ เมืองของเขาไม่ใช่ของเขา
ตากล้องตก
เฮ้ยตกพี่ตกเอาแล้วขึ้นยังไงล่ะทีแล้วก็
เอ้ย นี่อาร์มอาร์มอาร์ม
เอาหายไปไหนกันเนี่ย
นะ อาร์มเห็นชื่อไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รับทีพีพี่ก่อน
ภาษาไทย
รับทีพีพี่
ยังไม่ดู
เออ อย่าไปตีหมาพี่นะ
ปาพี่ปื้มพาไปดูต่อดิ อย่าหยุดดิ
ไปต่อกันเลยครับตามมาครับ วิ่งตกลง
มันกว้าง แล้วมันจะรกมาก
ตอนนี้คนในเซิร์ฟทะลุเลยนะฮะแปดสิบกว่าคนแล้วเอ้ยยี่สิบแปดเจ็ดสิบกว่าคนแล้ว
เหมือนกับว่าใช้สว่านมาเจาะนะฮะ
กดตามมาครับ
บอลตามมาดิ
เอาก็
ระวังหลุมนะระวังหลุมเฮ้ยกระตุก มาหนึ่งกระตุกกระตุกกระตุก
ก็อาจจะเห็นตากล้องกับผมเหมือนกันเปียบเลยฮะน่ะ
โอ้ยเป็นหนึ่งกระตุกอะ
แต่จริงๆแล้วตัวของอาร์มเขาไม่ใช่แบบนั้นนะ
กระตุกกระตุกเป็นหนึ่ง
จริงแล้วอ่ะของผมมีตัวเหมือนกันฮะ
ไปแล้วไป
แค่ว่าหน้าไม่เหมือนกันนะฮะ
นี่มันต่อยหมา
งั้นก็ฆ่าหมามันเลย
อ้าว ตากล้องตก
นี่
ตกมาในหลุมลึกมาก
ที พี เอ มาสิครับ
กำลังขึ้นไป กำลังขึ้นไปเอง
ที พี เอ มาสิครับ จะให้ไปตียาก
กำลังขึ้นไปเองเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย
นี่ก็หุ่นรูปปั้น อะไรก็ไม่รู้
จะเป็นคนที่มาอะไรมาแบบแนวสร้างเมืองเนี่ยนะคะ
จะ
เออก็พวกเขาไป
นี่เป็นอะไรวะ นี่เป็นรูปปั้น รูปปั้น ใหญ่
พี่แหลกพี่แหลกพี่แหลก
อ๋ออ๋อตามตามมาตามมา
ไปก่อนเลยไปเลยเดี๋ยวพี่แหลกเดี๋ยวก่อน
ตามตอนนี้เราตามบอลไป
ว่า
เป็นเพื่อนของตากล้อง
แถวนี้มันน่าจะเป็นไอ้นี่นะ
บอลพามาดูอะไรนี่
แถวนี้มันน่าจะเป็นสูงนะ
พี่หลุดไปแล้วไม่ได้เหมือนพี่เข้าใหม่ นี่มีใครใช้ skin แทน
งั้นเราก็ไปรวมกันที่จุด spawn นะฮะ
เก้านาทีแล้ว
ไปที่จุดเกิดกันเลยนะฮะ ที่ spawn กันนะฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ตามมาแป๊บนึงอะไรวะ
นี่เป็นร้านขายของใช่ป่ะ เออ เป็นสปา
นี่นะครับ นี่ก็คือ spawn ก็รอคนอื่นนะฮะพวกเราก็มาบอกให้นะฮะว่า
เออโปร โปรแกรมนี้
ว่าใครเป็นแอดมินใครเป็นอะไรแบบนี้นะฮะระดับไหน staff ก็มันมีหลายคนนะฮะ
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะจะสิบนาทีแล้วเดี๋ยวมาพบกันภาคสอง บ๊ายบาย